เธอคือเทวดา เทวดา
ไอเสียลามก
ทำกวงไหมเนี่ย
ไอ้โรคจิตวิทย์
โอ้ยวิถานไงว่ากวงกำลังให้แดนสูงรองชุดว่ายน้ำอยู่
โรคจิตอ่ะมีให้เปลี่ยนชุดด้วยเหรอฮะฮะ โอ้ย ชอบนักใช่ไหมไอ้พวกอุปกรณ์ช่วยเนี่ยฮะ
ช่วยอะไรวะ
เลยจัดไปอย่าให้เสียล็อกไปเลยเลย
โอ้ยอะไรวะ มาล็อกกวงไหมเนี่ย
ชอบนักใช่ไหม
ทำไมซาดิสแบบนี้
เห็นไหมเด็กยังทนไม่ได้เลยอ่ะ
หมายถึงพวกพี่นั่นแหละ
เฮ้ยกวงกำลังให้นี่แดนสวงลองชุดว่ายน้ำอยู่ตีกวงไหมเนี่ย
นี่ไง
อ้าว แล้วของพวกเนี้ย
กวงกำลังเล่นโปลิสจับขโมยแดนสวงอยู่
แซนด์วิชอ่ะ
แซนด์วิชเหรอ นี่ไง เสี่ยก็กลัวว่าแดนสวงจะหิว ก็เลยให้ทองเนี่ยมาทำแซนด์วิชให้แดนสวงกิน
อย่าบอกนะว่ากำลังคิดอยู่ในสมองว่ากวงกำลังจะตุ๋ยลูกบุญธรรมของกวงเองอยู่
ลูกบุญธรรม
แจ้งนะ กินแซนด์วิชกับลูกบุญธรรมมันผิดตรงไหนฮะยายพวกเพี้ยน
แกตาย
หยุดก่อนเฮ้ย ไซคิกฮีโร่พลังลูกดอกสายฟ้ามาช่วยแล้ว
โกตัน
โอ้อะไรวะขนาดปลอมตัวยังจำได้เหรอวะเนี่ย
โอ้โห เน่คนอื่นเขาไม่ว่างหรือไงเอาตัวช่วยคนอื่นได้ไหมเนี่ย
ได้ครับได้ครับแต่ว่าต้องรอแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวสาธุจัดให้
พี่แม่อย่าผีผามว่ารู้นะว่าลืออยากเป็นผู้ช่วยฮีโร่ใช่ไหม ว่าเตรียมแผนไว้อย่างดีแล้วเพียงแค่ลือทำตามแผนว่าก็พอเฮ้เจอเลยพลังแรกไซคิกฮีโร่โมโม่พลังเพลิงนี่เดี๋ยวก่อนแป๊บนึง นี่รับรอง ร้อนแน่ฮ่า
อันนี้ธูปนี่โอ้โกตัน เอาธูปไปจี้โจรโจรที่ไหนมันก็จะกลัว
อยากลองไหมล่ะพิมพ์อะ
โอ้โห สุดยอดเลยกลัวจริงๆด้วย
นี่มีพลังอื่นอีกไหมเนี่ยโก
โอ้อยากดูพลังอื่นแล้วได้เลยนี่เจอนี่เลย รอแป๊บนึงนะ อยู่นี่พลังน้ำ
อะไรวะอะไรวะ
เป็นไงล่ะ
ขอโทษนะคราวนี้ไม่ได้กินผมหรอกรอด
มึงว่ามึงรอดเหรอ
ไม่อย่านะ
เก่งนักใช่ไหมไอ้ฮีโร่ เก่งนักเหรอ
พลังลมธรรมชาติ
ไอ้ไส้เจ้า
ใครออกไส้ทุเรียนเม็ดบัวต่างหาก
กวงรออย่างนี้และอุตส่าห์อุปการะเลี้ยงดูเด็กผู้ชายสักคนผิดตรงไหนมา
อ้าวแล้วทำไมต้องเป็นเด็กผู้ชายด้วยล่ะ
อ้าวพูดแบบนี้นี่ของขึ้นปิดเลยนะ พออุปการะเด็กผู้ชายหาว่าเป็นเกย์เท่าถ้าอุปการะเด็กผู้หญิงหาว่าเป็นเท่าหวงโง่ผิดตรงไหนไม่ทราบ
ใช่น้องเขาอะลำบากเสียก็เลยส่งเสียให้เรียนมันเนี่ย อุ้ย เสียเขาผิดตรงไหน
โธ่ สังคมแย่เพราะว่าคนดีท้อแท้
เสีย ฉันขอโทษนะคือฉันไม่คิดว่าเสียจะเป็นคนดีแบบเนี้ย
ฉันก็ขอโทษด้วยอ่ะ ใครจะคิดว่าเสียจะใจดีอย่างเงี้ยล่ะก็ขัดกับใบหน้าเสียมาก
ถ้าไม่อคติน่าจะคิดได้ตั้งนานแล้ว
กวงนี่อุตส่าห์สั่งสอนส่งเสียให้แดนสวงเป็นคนดีมาว่ากวงเอาแบบนี้กวงก็ท้อใจเป็นเหมือนกันนะ มาแดนสวงไปกินไอติมกับป๋าดีกว่า
เสีย
ไปไหมจ๊ะน้องสาว
เฮ้ย
ทำไมชีกอแบบนี้
ล้อเล่นค่ะ
เห็นหรือยังทั้งหล่อทั้งฉลาดที่เล่นแบบนี้เหมือนกวงเดะเลยแดนสวงเดี๋ยวปักกวง โทรจองโต๊ะก่อนนะอ้าวเฮ้ย มีข้อความเข้ามากับเมื่อไหร่วันเนี้ย เฮ้ยใส สำรวมฝากดูแลแดนสวงประเดี๋ยวเดี๋ยวกวงมามึงไอ้ทองไปก็กู
เสียไปไหนอะ
ป๋า
มึงเล่นเลิกเล่นมุกปัญญาอ่อนได้แล้ว อย่างนั้นนะเว้ยสองคนที่ตาย
บังอาจว่าปัญญาอ่อนเหรออยากจริงจังมากใช่ไหมได้เจอนี่เลย
แล้ววะ
นี่ รู้ไหมนี่อะไร
อะไรไม่รู้
นี่ก็คือสมุดวาดภาพระบายสี ไง
โอ้โห นี่ น้องเพชรเล่นด้วยดิ
โอ้ย
น้องจัดด้วยงั้นน้องโจเล่นด้วย
โอ้ อารมณ์ศิลปินกันทุกคนเลยนะ
เก่งจริงๆเลยเนาะโกตันเนี่ยแหมคิดหาวิธีถ่วงเวลาโจรได้ด้วยอ่ะเก่งอ่ะ
เฮ้ย มึงจะตบตีกูเหรอ นี่มึงถ่วงเวลากูเหรอ
แล้วรู้ไหมว่าโกตันถ่วงเวลาไว้รอใคร ถ้าไม่รู้เนี่ยเดี๋ยวสาธุบอกให้
โจรเหรอ นี่ตำรวจเองนะ ตอนนี้อย่าคิดหนีเจ้าหน้าที่ได้กระจายกำลังล้อมไปหมดแล้ว
เอาแล้วเอาแล้วโจรแกแย่แน่เพราะคุณตำรวจพูดเพราะคนเนี้ยแกดุมากเลยล่ะแล้วพูดขนาดนี้เนี่ยนะมาล้อมไว้แสดงว่ามาทั้งกลม
เฮ้ย มาทั้งกลมก็ตายแล้วเดี๋ยวพี่เหมือนผีตายทั้งกลมไง
มันใช่เวลาตลกไหม
วางอาวุธซะ อย่าให้ต้องจับตาย
โอ้โหจับตายอีกภาษาหนึ่งเขาเรียกว่าวิสามัน
โอ้ยวิสามันอ่ะดีแล้วถ้าวิสาเขานะโอ้แย่เลย
จะตลกไปถึง
นี่ไอ้โจรหัวร้อน ว่าอยากจะเตือนเลยนะตำรวจเนี่ยอีมาทั้งกรมนะเว้ยมาจับตายมาวิสามาลือมอบตัวเธอ
จับตาย
วิสามัน
จับตาย
วิสามัน
ยอมแล้ว ยอมแล้วครับ ยอมแล้วครับกลัวตายครับ
ครับเชิญครับ
ไหนบอกว่ารอไม่หมดแล้วมาทั้งกรมไง ไม่มาคนเดียวอ่ะเฮ้ย
เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาล้อเล่นไงแต่เขาจับกุมจริงนะ
ผมขอจับกุมคุณข้อหาพยายามปล้นทรัพย์ผู้อื่น
เฮ้ย
ไป
ยังไม่ได้เลยเลย
กำลังไม่ทราบฝ่ายชุดดำแล้วมึง
ไป
กวงกวง ขอบใจมากนะที่ตามตำรวจมาให้
ถ้าจะขอบใจกวงกวงขอบใจตันนู่น
เธอคือเทวดาเทวดา